อีหยังมกใบตองไม่หมู
ผสมไหม
นี่ผสม
ผสมบ่
มกกระจ่อง
อืมท่านผู้ชมนะครับมกใบตอง
นี่สิหนึ่ง
คือได้เจ
แม่นเดี๋ยวเจ๊ไปเฮ็ดให้
อืม กินซุกกินซุกก็จะดีนะ เอฟ ซี มันมาแต่ว่า
แม่น
ปลาส้มนี่กินดิบก็แซ่บนะครับ
แต่ว่าพ่อหลีหรือเปล่าเรา
พอดีบ่เจได้กินดิบด้วยนะ <laughs> อ่ะสวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีแม่หมู
สวัสดีค่ะ
ยังขึ้นหนาขาวอกลวกขึ้นละมือเนี่ย
หนาว
ป๊าดหนาว
แม่หมูอาบน้ำเขาก็เจ๊
บ้านเราอ่ะบ้านบ้านเฮาอากาศหนาวแล้วท่านผู้ชม มากินข้าวแลงนำกัน นะครับ
กินหยัง
แซ่บ
แซ่บมาเจ
ทอด
ปลาส้มเขาเจ้าเป็นปลาส้มต้นตำรับเขาเจ้าได้หนึ่ง
แม่
มาแต่ใส่กอบผสมนะ
ร้อยเอ็ด
มาตะละเอ็ด
แม่น
ผู้ใดแปลมา
พ่อ
พ่อของแม่หมูน่าสอท่านผู้ชม
แม่นเพิ่นมาแต่เฮ็ดงาน
เราไปงานใน ไอ้จากร้อยเอ็ดอืม
มาแต่ร้อยเอ็ด
มาตะละเอ็ด เอาปนอีปูอีกแล้วท่านผู้ชม เจแล้วปนใส่หยังเจใส่สมหยัง
มากอกแม่บ้านเฮา
สมมะกอกนี่พี่น้อง
หลายหน่วยอยู่
มะกอก
อยู่น้ำตะวินมั้ง
อ่าสมมะกอกอืม ปนกระปู ผักมันนี่เป็นผักดอง ผักกาดเขียวปีดอง
ค่ะส้มผักเสี้ยน
ส้มผักเสี้ยน
ต้นตำรับ
ลุยเจ ต้นตำรับ กินกับปนกับสุดยอดเท่านั้นแหละปนอีปู <laughs> ป่าก็คือบ่มีไผหยิบในป่าเนี่ย
อันนี้ปลาสม
ฮะเจ
อันนี้ปลาสม
ปลาทอดท่านผู้ชม ข้าวเหนียวไหม เมื่อเช้านี่เจแล้วกีข้าวจีท่าใครท่านผู้ชม
แล้วแมนเจ๊ก็กินแต่ข้าวมื้อเช้านี่ล่ะตอนนั้นก็ไม่ได้กินหยังกิน
เมื่อเช้านี่ อ่า
แซ่บแซ่บบ่เจ๊
ก๋วยเตี๋ยว เอาเขาเขาปิ้งแต่พอเป็นตะกินได้เปล่าเท่า
อันนี้ก็
คันไปปิ้งว่าเป็นตะกิน
อันใด
อืม
มันต้องหมก
ปิ้ง มันตรงหมกบ่
บ่
แม่น
ปลาสมนี่บ่
เจ๊ว่าคันคันไปมันจะออกบ่แซ่บเลยกินจังสิแซ่บ
อ่า
ว่าหมายคือว่า
อืม
หมกแม่เจ๊บ่อันปิ้งเขาปิ้งใส่ใบตองมันสิแหมๆ
เอาบ่
แล้วก็บักพริกใส่แล้วก็จ้ำโอ้แซ่บ
ไม่ได้ปีน
อีหยังเนี่ยบักฮุงสุกบ่
หื้อสุก
หุงสุก
ฮุงสุกมาดามมันเอามาฝากเมื่อเช้านี่
มะดาม ค่ะ
ป้ากินจนว่ากินของเพิ่นจนว่าจะหมดต้นนะ
สุดเด็ดกับมาให้แล้ว
อ่า
อืม
แซ่บบ่เจ๊
อืมค่ะ
อืม มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก่อนมื้อนี้
ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่แปด
วันนี้นะครับคืนนี้คืนวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชมมากินข้าวแลงนำกัน
อารมณ์หนาว
สีกเรื่องปะเจ
อ่า
คือส่งหิวเถอะละมันให้เจ เจกิบเกท่านผู้ชม
หิวเก่ามือเนี่ย
นี่ เอฟ ซี เรามักจังสิเลยท่านผู้ชมอย่าฝ่าเบื่อเด้อท่านผู้ชมเด้อพอกันสู้มือละ
ฮะ เขาจะเป็นแถวบ่
เบื่อกันจักจะว่าจังไหนนะครับทายพ่อให้ได้เวลา เอฟ ซี มันมาทายรถเบ้าเทาอืม
เป็นแถวกับมีที่แม่หมู
อ่า
เอามันย่อยแล้วมันมีรส
โอ้
เอาไม่หน่อยแล้ว
เจ็ด อืม
เจแล้วใส่คือเนาะเจแล้ว
โอ้ย
คือสวย
เจแล้วติดกิบคือ
อืม
อ่า
น่ารัก
เอาท่านผู้ชมคืนนี้นะครับกินข้าวแล้วนี่แหละเมนูมันนี่ก็มีปนอีปูอีกแล้วปนอีปูทอดปลานะครับสมพักเขียวปีสมพักเสียนเป็นไปสมพักเสียน
เป็นแล้วค่ะ
มื่อนี้ผลไม้ก็มีบกฮุงสุกมาดามเพิ่นเอามาฝาก ข้าวเหนียวไหมท่านผู้ชมโอ้ยอยากให้ เอฟ ซี เลยไม่กินข้าวเหนียวไหมน้ำเนาะเจเนาะ
แมนโอ้ยจะเป็นอ่อน
ข้าวนี้ข้าวเหนียวใหม่ตาวินอ่อนหอมดี
อ่อนนุ่ม
อ่อนนุ่ม
แต่ว่าบ่เป็นเม็ดปานใดปีนี้มันแสนแดด
หญ้าหลายบ่ดอกหญ้าหลาย
อย่าบ่บ่ปีนี้บ่หลาย
บ่มีบ่โอ้เขาตะวินท่านผู้ชมนี่ เขาไม่นะครับ <laughs> เดี๋ยวบ่าวเฒ่านะครับกินข้าวแล้วจะพาไปรับชมนะครับอสารคาม
ไผมากหรอ
สรุปโค้งสุดท้ายนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเพื่อนให้ชุดสองตัวมาแล้วอสารคาม
มาไปเรื่อย
นะครับ โค้งสุดท้าย ชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวแล้วก็จะสรุป
ปิ้งบ้าเผาเรากินเรากินปิ้งสิ
สองตัว
ต้องเอาอะไรมาหมก
อ่า มามามากินข้าวน้ำกัน
มา
อืม มามากินข้าวด้วยกัน
มะละกอก็อร่อย เหรอ
มาคุ้งกันเป็นแซ่บ
เบิ่งเจ๊สิปีนเอาตอง
เพื่อนนะ เอาเจแล้วจะไปมกแล้วจะมกเอปลาสมให้ท่านผู้ชม
เดี๋ยวปีนก่อน
เดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินเขาปาดเสร็จละ
คุณอ่ะเบิ้ย
เออเอาเอาเบิ้งเอา
เบิ้งเอา
เบิ้ง
ขอ
ขอเพิ่นบ่หลายอยู่ข้างบ้านน่ะนะ
ขอในเด้อจ้า
อ่า
จ้า
เอารถจ้า
ว่าเป็นหยังบ้านใกล้กัน
<laughs> เออบ้านแม่ไร่ก็พอกิจท่านผู้ชมบ้านตรงข้ามกันเออเจเพิ่นขอแล้วละ
ขอได้ใจ
ขอแล้วขอได้ใจเอาเดี๋ยวจังไปฟังนะครับอสารคามท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเพิ่นจะสรุปให้ชุดสองตัวละกะชุดสามตัวนะครับผม
เพิ่นก็บอกได้ใจว่า มกมา
กินข้าวก้อนครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับบรรยากาศล่มหนาวท่านผู้ชม อยู่นอกบ้านอยู่หน้าบ้านนี่หนาวเลยล่มหนาวเขามาในบ้านไข้แน่ นะครับเขามาในบ้านอุ่น มื้อนี้อากาศหนาวนะครับตอนนี้อสารคามอยู่ในสาย นะครับโค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมีเขามีรุดนะครับเดินดีมาตั้งแต่ต้นปีครับ ช่วง งวดที่ผ่านมาเพิ่งรุดนะครับผมรุดอยู่ครับผม แต่ว่าช่วงต้นปีนี้เดินดี นะครับอสารคามให้ตั้งแต่ต่องวดแล้วชุดสองตัว นะครับผม โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายนะครับผม มาฟังน้ำกันนะครับชุดสามตัวแล้วก็สรุปชุดสองตัว นะครับผม คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับเป็นจังไดทั้งสารคามหนาวบ่
ครับลมแห้งครับลมแห้ง
ลมแห้งโอ้อากาศเย็นนี่อาจารย์มั้งเนี่ย
หนาว ครับมื้อนี้
อืม
มื้อนี้รู้สึกว่าเย็นอยู่แต่ซุมื้อก็ลมแรงอยู่ก็บ่บ่บ่เย็นในมื้อซุมื้อ
ครับ อ่า ครับปีนี้จังไดจังว่าได้สัมผัสอากาศเย็นแหละท่านผู้ชม อากาศเย็นอยู่มื้อนี่อืม เอา โค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ให้สรุปชุดสองตัว ชุดสองตัวนะครับผม
ครับ
อ่าแล้วก็ ชุดสามตัวหลักร้อยบ่อาจารย์
ครับผมชุดสามตัว
อ่า นะครับ
สิจับชุดจับคู่สามตัวให้เลยลงเหรอ
จับจับสามตัวให้เลยบ่อาจารย์
ครับผม
มีหลักร้อยให้น้ำบ่หรือจังไหน
หลักร้อยมันสิมีอยู่ครับ
ครับ
ครับผม
เอาสองตัวย้ำให้ เอฟ ซี เพื่อนนะครับเลขเด่นเลขติดหลักกระจับคู่ครับผม
สองตัวเด่น เป็นศูนย์กับหาเลยครับ
ครับเด่นศูนย์กับหาครับ
ครับผม ศูนย์หกศูนย์เก้าครับ
ครับ ศูนย์หกศูนย์เก้า
ห้าสองห้าสี่ห้า แปดห้าเก้าครับ
ห้าสองห้าสี่ห้าแปดห้าเก้านะครับผม
ครับผมราคา
อ่า เน้นหลักหา
ครับผม
เด่นศูนย์กับหาเด่นที่หา อืม
ครับผม
เลขติดมีสองมีสี่มีหกมีแปดมีเก้า อ่า เป็นว่าอาจารย์
จับชุดให้ครับผม
จับชุดให้หกคู่คือเก่า
ครับผม
หลักศูนย์ศูนย์หกศูนย์เก้า
ครับผม
หลักศูนย์จับให้สองคู่
รัก หากับนี่หาสอง
สองห้าสี่ห้าแปดห้าเก้าเน้นตัวไหนครับเน้นตัวไหนวงให้วงกลมตัวไหน
หาสองหาเก้าครับผม
ครับ
ศูนย์หกครับผม
ศูนย์หกเพิ่มกันมากกว่าศูนย์หกเนี่ย
สามคู่เลยครับหาสองหาเก้าศูนย์หกเลยครับ
ครับห้าแปดบ่เน้นแล้วมาห้าแปดนี่
คู่เด่นไหมครับอันนี้อันนี้คู่เด่นไหมครับ
คู่เด่น อ่า
ชุดเด่นชุดเน้นไหมชุดเน้นนะครับ
ชุดเน้นที่ให้ผมต้องวดนี่มีหาสองหาแปดหาเก้า โค้งสุดท้ายนี่มีเพิ่มหกศูนย์หก
ห้าแปดแม่นบ่ห้าห้าแปดแม่นบ่ห้าห้าแปดบ่
ครับ ห้าแปดครับ
คู่หนึ่ง
อ่า
ครับผม
ตาศูนย์หกนี่กระเด็น
เอา
อ่า
ครับครับผมหลักศูนย์ก็คือเอาศูนย์หกแหละครับเล่นศูนย์หกแหละครับ
หลักศูนย์คือศูนย์หก แต่ว่าถ้าหลักหานี่หาสองกับหาเก้า
ครับผม ครับผม
หาแปดนี่ร่องไว้บ่ หลักร้อยตัวไหนครับอาจารย์
ศูนย์กับสี่ครับ
หลักร้อยเด่นศูนย์กับสี่ ครับ
ครับผมลองสาม
หลักร้อยเด่นศูนย์กับสี่รองสามครับผม
ครับผม
ครับ
ครับผม แอปคู่กับมีศูนย์หาเก้าครับ
ศูนย์ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้าครับ
สี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์หก
สี่ศูนย์หกครับ
ครับผม ต้องล่องไว้ก็คือ คู่หนึ่งมันอย่างไรสี่ห้าสองบ่ครับ
สี่ห้าสองครับมีหาสอง
สี่ห้าสอง ครับ
ครับ
สี่ห้าสอง
ครับผม
ตัวร่องตัวสามก็คือเอาสามห้าแปดกับสามห้าเก้าครับ
สามห้าแปดกับสามห้าเก้าเอาท่านผู้ชม
ครับผมตัวร่องครับผม
เน้นคู่ใดเน้นหางใดอาจารย์
เน้นสามเน้นศูนย์ห้าเก้าครับสี่ห้าเก้า
ครับ เน้นศูนย์ห้าเก้า กับสี่ห้าเก้า นะครับท่านผู้ชมอ่าเอา
ครับ
นะครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับชุดหลักร้อยหลักชุดสามตัวหลักชุดสองตัวที่อาจารย์เน้นย้ำให้โค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เพื่อมักเพื่อชอบเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับหยิบจับสลากกินแบ่งนะครับใกล้มือมาแล้วนะครับผม
ครับผม
ชมนะครับอสารคามอยู่ในสาย นะครับ นี่ครับชุดสองตัวนะครับที่อสารคามให้ตองวดท่านผู้ชม เลขเด่นเลขวิ่งคือศูนย์กับห้าเด่นที่ห้า นะครับเลขติดสอง สี่ หก แปด เก้านะครับงวดนี้เลขติดได้หลายตัวแต่ว่าอาจารย์จับให้หกคู่คือเก่านะเป็นชุดบนล่าง หลักศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้าครับ หลักห้า ห้า สอง ห้า สี่ ห้า แปด ห้า เก้า นะครับที่อาจารย์เด่นให้ตองวดมีห้า สอง ห้า แปด ห้า เก้า นะครับโค้งสุดท้ายให้วงกลมห้า สอง ห้า เก้าแล้วก็ศูนย์ หก
ครับผม
ห้า แปดตัวรองนะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ศูนย์ เก้ากับห้า สี่เป็นตัวกันอ่า
ครับผม
หลักร้อยนะครับเด่นศูนย์กับสี่
ครับผม
รองสาม นะครับอสารคามมันก็จับใส่ตัวเด่นครับศูนย์ ห้า เก้านะครับหลักศูนย์คือศูนย์ ห้า เก้าหลักสี่ สี่ ห้า เก้า สี่ ห้า สอง สี่ ศูนย์ หก หลักสาม สาม ห้า เก้า สาม ห้า แปด นะครับเน้นให้สองหางคือศูนย์ ห้า เก้ากับสี่ ห้า เก้า นะครับเน้นให้ซับนี่บ่อาจารย์
ครับผม
อ่า
นี่นี่
ครับ
เท่านั้นครับ
เน้นให้ซับนี่ นะครับ
ครับผม
ผู้ใดมักอ่า ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ห้า สองก็จับใส่เอานะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม มาจะมีเลขชุดสามตัวหางเดียวบ่อาจารย์
ครับผมเป็นได้มากครับ
ครับ
อย่างมาให้แบ่งปัน เอฟ ซี
ครับผมเอาถ้าลงทันนะท่านผู้ชมเนาะถ้าลงทันบ่าวเฒ่าจะลงให้
ครับผม
ชุดสามตัวหางเดียวออสารคามเพิ่นว่า
ครับผม
นะครับอืม จังรอ หาเพิ่นได้มานะครับท่านผู้ชม นะครับ มื้อนี้ครับอากาศเริ่มเย็นนะครับอากาศเย็นสัมผัสได้แล้วท่านผู้ชม
อากาศเย็น
อยู่นอกบ้านเนี่ยอากาศเย็นหนาวเออ อากาศหนาวอยู่ งวดนี้ถามมักอาจารย์นี่ชอบคู่ใดล่ะอาจารย์
มากนี่แหละครับตัวผมเน้นให้เลยแหละครับมาก
มักตัวนี้เลย อ่าติดหานี่แม่นบ่
ครับผม คิดหาเก้านี่แหละครับ
หาสองหาเก้านี่อาจารย์เน้น
ครับผมมักหาสองหาเก้านี่แหละ
ถ้าศูนย์มากคือศูนย์หก อืม
ครับผมศูนย์หก
ถ้าหาหาสองหาเก้าบ่มากก็จะเป็นหาแปด
มักศูนย์หกศูนย์เก้านี่แหละครับ ครับผม
อ่า
นี่เท่านี้แหละ
มีเท่านี้ นะครับท่านผู้ชม
ครับผม
เอาชุดสามตัวผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมหาหยิบจับสลากกินแบ่ง
ครับผม
นะครับผมหาเพื่อได้รางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่ นะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับมีเขามีหลุดนะครับท่านผู้ชมออกสารคามตั้งแต่ต้นปีนี่ก็ถือว่าเดินดีเพิ่งมาหลุด
ครับ
ปลายปีนี่เพิ่งหลุดเนาะอาจารย์เนาะอืม
ปลายปูปลายปีคือสวยเขาเจ้าสังมือครับ
อ่าปลายปีเพิ่งหลุดได้ท่านผู้ชมเด้อหัวตะหลุดอ่าธรรมดาเลขเด่นถ้าเลขจับคู่ว่าเขาในเลขเด่นก็ถือว่ามาทุกงวดนะเพิ่งจะหลุด
ครับผม ครับผม
งวดที่ผ่านมานี่มั้งเนาะอาจารย์เนาะ อืม
ครับผม
แต่เก่านี่เดินดีทั้งปีเดินดีตั้งแต่ต้นปีมาเลยท่านผู้ชมเอาบ่าวเฒ่าขอบคุณอาจารย์ครับผม
ครับผมครับผมัให้โชคให้หมานครับ
คร บ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอา ท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปูนะครับผมที่เป็นในแนวทางมานะครับ ผู้เป็นให้แม่นกับแม่นนะครับผมมีงวดเขางวดหลุดคือบ่าวเฒ่าว่านะครับคอมเมนต์สุภาพนะครับผมทุกเซียนทุกอาจารย์เพิ่นจะให้ถูกสุงวดนะครับอ่า เอาบ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนเด้อนะครับผมขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับผู้ใดที่กำลังจะเดินทางกลับมาบ้านเฮาช่วงปีใหม่บ่าวเฒ่าก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพให้ร่ำให้รวยให้โชคให้มานนะครับผมสวัสดีครับ